หลอดเลือดสมองนะครับ แล้วก็เส้นเลือดหัวใจครับ ที่ทำให้เกิดภาวะฉุกเฉินที่ทุกคนไม่คิดนะครับ ว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วกระทันหันมากๆเลยนะครับ จะทำให้เอ่อมีการสูญเสียนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แม้แต่ว่าบางครั้งกระบวนการรักษาเนี่ยได้ผลที่ดีมากนะครับ ก็อาจจะยังหลงเหลือร่องรอยนะครับ ของการบาดเจ็บนะครับ ของการอักเสบนะครับ บริเวณที่มีการเอ่อกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเองหรือตัวสมองเองครับ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยคืออะไรล่ะครับ แล้วมันรุนแรงแค่ไหนครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเป็นภาวะที่รุนแรงนะครับ เกิดขึ้นกับตัวสมองโดยตรงเลยครับ มีสาเหตุมาจากหลอดเลือดสมอง อาจจะเกิดความผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีบการตันนะครับ หรือแตกก็ได้นะครับ จนส่งผลกระทบต่อการลำเลียงลำเลียงเลือดไปยังสมองนะครับ อันนั้นเป็นปัจจัยหนึ่ง ปัจจัยที่สองที่มีความน่ากลัวก็คือว่ามันไม่ได้แค่ ยับยั้งเลือดที่ไปเลี้ยงอย่างเดียวครับ ถ้ากรณีที่เขามีการแตกขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะเกิดก้อนเลือดนะครับ ที่ไปกดเบียดเนื้อสมองของเราด้วยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือสมองจะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงครับ บางคนเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ถ้ารุนแรงมากเนี่ยบางคนก็เสียชีวิตได้เลยนะครับ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทแรกก็คือเรียกว่าภาวะเลือดออกในสมอง พูดง่ายๆก็คือมีภาวะการแตกนะครับของเส้นเลือดนะครับ อาจจะเกิดจากภาวะความดันโลหิตสูงเป็นพื้นฐานเดิมก็ได้นะครับ หรือโรคที่ส่งผลต่อการแข็งตัวของเลือดนะครับ เช่นบางคนเป็นโรคตับหรือบางคนเนี่ยมีภาวะของหลอดเลือดโป่งพองอยู่เก่าครับ เมื่อเกิดอาการเลือดออกภายในสมองเนี่ยจะทำให้สมองเราเนี่ยตายได้ง่าย เพราะว่ามันจะเกิดก้อนเลือดที่ไปกดทับตัวเนื้อสมองโดยทั่วไปนั่นเองนะครับสองภาวะหลอดเลือดตีบตันนะครับ ภาวะอันนี้ครับจะเกิดจากการสะสมหรือของหินปูนนะครับในเส้นเลือดเราหรือไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดนะครับ พอมันเกิดไปเยอะๆเนี่ยครับมันก็เลยเกิดการเอ่อเกิดริ่มเลือดขึ้นนะครับ จนทำให้ตัวของพื้นที่ในการทำให้เลือดไหลครับในหลอดเลือดเนี่ยมันน้อยมากๆ จนกระทั่งมันเกิดการอุดตันครับ เลือดไปเลี้ยงไม่ได้ ฉะนั้นสมองส่วนปลายของเส้นเลือดตัวนี้นะครับ ที่จะต้องได้รับออกซิเจนต่างๆเนี่ยก็เลยไม่ได้ครับ ก็เลยเกิดภาวะของเส้นเลือดสมองตีบตันเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบครับคืออะไรนะครับ เส้นเลือดสมองตีบก็คือเกิดภาวะที่ทำให้เส้นเลือดหรือหลอดเลือดเนี่ยมันตีบขึ้นมานั่นเองนะครับ อาจจะมีลิ่มเลือดหรือไขมันนะครับก่อตัวขึ้นนะครับในหลอดเลือดสมองและขยายใหญ่ขึ้นจนอุดตันเส้นเลือดสมองก็ได้นะครับ เหมือนอย่างรูปเนี่ยครับเป็นภาวะของไขมันที่เกาะอยู่ในตัวผนังหลอดเลือด แล้วก็อุดตันของเส้นเลือดเห็นไหมครับทำให้โฟลว์ของเส้นเลือดเนี่ยผ่านไปได้น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้เกิดภาวะสมองตีบตันนั่นเองครับ พอเส้นเลือดเขาเนี่ยตีบมากๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะของการไหลเวียนเลือดไม่สะดวกครับการสะสมของไขมันในเส้นเลือดเนี่ยก็ทำให้เกิดความยืดหยุ่นนะครับและมีประสิทธิภาพในการลำเลียงเลือดเนี่ยลดลงด้วยนั่นเองฉะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือสมองก็จะขาดเลือดขาดออกซิเจนครับถ้าอาการที่เป็นน้อยๆก็จะเกิดแค่อัมพฤกษ์บางคนเกิดชั่วคราวนะครับแค่หนึ่งวันสองวันแล้วกลับมาเป็นปกติได้แต่ในรายที่เป็นมากครับอาจจะเป็นหลายๆเดือนนะครับส่วนในรายที่สมองเนี่ยครับตายจากการขาดเลือดนะครับก็อาจจะกลายเป็นอัมพาตถาวรเลยทีเดียวนะครับ ปัจจัยเสี่ยงของเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยเกิดจากอายุที่มากขึ้นครับทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพไปด้วยนะครับเพศชายเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อโรคมากกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็อยู่ในภาวะของการแข็งตัวของเลือดเร็วกว่าปกติทำให้มีความเสี่ยงที่เม็ดเลือดจะจับตัวกันนะครับและเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายกว่าคนทั่วไปฉะนั้นคนที่มีความดันโลหิตสูงคนที่มีความเสี่ยงต่อเส้นเลือดอุดตันครับคุณหมอก็จะให้ยามาทานตัวหนึ่งชื่อว่าแอสไพรินครับยาแอสไพรินเนี่ยก็จะทำให้การเกาะตัวของเลือดหรือเกล็ดเลือดต่างๆเนี่ยลดลงโอกาสจะเกิดการอุดตันนะครับของตัวเลือดที่มันจับตัวเป็นก้อนเนี่ยก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับบางคนเป็นความดันโลหิตสูงครับซึ่งจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยทีเดียวแล้วก็บางคนคิดว่าไม่ได้มีอาการใดๆครับไม่ยอมทานยาไม่ได้ทานอาหารเสริมไม่ได้ทานอะไรช่วยเลยครับจนความดันมันสูงถึงระดับหนึ่งตัวเส้นเลือดสมองเขากลัวแตกครับพอเขากลัวแตกปุ๊บเขาก็จะเกิดการบีบตัวของเส้นเลือดครับเพราะกลัวเส้นเลือดแตกทำให้เราค่ะขาดเลือดไปเลี้ยงตัวสมองขึ้นก็เลยเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองตีบตันขึ้นมาให้เห็นครับเบาหวานครับเป็นสาเหตุที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวนะครับการแข็งตัวเนี่ยจะเป็นทั่วร่างกายเลยแต่ทำไมเกิดกับเส้นเลือดสมองได้มากเพราะว่าเส้นเลือดสมองจะเป็นเส้นเลือดเส้นเล็กๆครับแต่มีจำนวนมากมายเลยนะครับฉะนั้นพอเขาเกิดการอุดตันเนี่ยจากเบาหวานเนี่ยก็จะเป็นมากกว่าคนทั่วๆไปเนี่ย สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวฉะนั้นจะเห็นว่าปัจจัยเสี่ยงของเส้นเลือดสมองเนี่ยครับค่อนข้างมากแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับในรายที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับก็เป็นปัจจัยอีกหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันได้นะครับหรือบางคนเป็นโรคหัวใจเดิมอยู่แล้วเช่นเป็นลิ้นหัวใจผิดปกติครับหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้วนะครับอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดลิ่มเลือดเพราะว่าพอลิ้นหัวใจเราผิดปกติมันจะมีลิ่มเลือดนะครับไปเกาะตรงบริเวณลิ้นหัวใจถูกไหมครับวันดีคืนดีเขาก็หลุดออกมาครับวิ่งไปตามกระแสเลือดแล้วมันไปไหนครับมันก็จะวิ่งขึ้นสมองวิ่งลงไปมือไปเท้าเนี่ยครับมันก็จะไปอุดตันบริเวณเนื้อสมองได้การที่หัวใจเต้นผิดปกติก็เช่นเดียวกันครับทำให้เลือดที่อยู่ในหัวใจเราเนี่ยคงค้างอยู่นานเกินไปและเกิดการตกตะกอนครับกลายเป็นก้อนเลือดในหัวใจและในที่สุดก็หลุดไปครับไปอุดตันเส้นเลือดสมองเกิดขึ้นนั่นเองนะครับบางคนที่สูบบุหรี่หนักๆครับเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้สูญเสียนิ้วมือนิ้วเท้านะครับแล้วก็ทำให้เส้นเลือดในสมองอุดตันได้นะครับบางคนที่กินยาคุมกำเนิดนานๆต่อเนื่องครับทำให้มีภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติได้นะครับโรคซิฟิลิสครับที่เป็นสาเหตุของหลอดเลือดอักเสบบางคนมีการอักเสบของหลอดเลือดสมองได้และทำให้หลอดเลือดเราแข็งตัวได้ก็ทำให้เส้นเลือดตีบตันได้เช่นเดียวกันครับ บางคนขาดการออกกำลังกายอย่างเพียงพอนะครับและเหมาะสมพูดง่ายๆคือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่นเองทำให้มีกระบวนการสูบฉีดครับของเส้นเลือดของเราเนี่ยน้อยก็เลยไม่มีแรงดันที่ไปช่วยในการบริหารหรือขยายเส้นเลือดสมองเราครับก็เลยทำให้เส้นเลือดเนี่ยมีภาวะตีบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อีกโรคหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเส้นเลือดสมองแตกนะครับอันนี้ก็จะเจอเยอะมากก็คือโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองครับที่เขาเรียกว่า cerebral aneurysm นะครับสักพักหนึ่งนะครับโรคนี้ก็จะเป็นโรคที่คนไทยจะรู้จักกันดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าโรคนี้ครับเป็นความผิดปกติที่เกิดจากการบางลงของผนังหลอดเลือดสมองครับทำให้ผนังเส้นเลือดสมองเนี่ยเกิดภาวะโป่งพองนะครับคล้ายกับบอลลูนครับถ้ามันอยู่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับแต่พอผนังมันบางเนี่ยครับพอความดันเราขึ้นไปนิดนึงมันก็เลยมีโอกาสที่จะแตกออกง่ายนั่นเองนะครับและโรคนี้มักจะเกิดขึ้นกับเส้นเลือดบริเวณฐานกะโหลกครับซึ่งการเกิดฐานกะโหลกศีรษะเนี่ยมันจะพบได้บ่อยในช่วงอายุประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ปี แต่นี้พอเขาทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดตัวสมองเนี่ยมันแตกถูกไหมครับพอมันอยู่ฐานกะโหลกเนี่ยมันก็จะไปกดทับก้านสมองก้านสมองเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญครับในการควบคุมการเต้นของหัวใจควบคุมการหายใจของเราฉะนั้นคนไข้หลายๆรายครับที่มีเส้นเลือดนะครับไปกดทับก้านสมองเนี่ยก็จะทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็มีภาวะการหยุดหายใจนะครับทำให้สูญเสียนะครับชีวิตหรือทำให้สมองตายเพิ่มขึ้นได้อย่างมากมายนั่นเองครับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็ได้แก่คนที่มีโรคทางพันธุกรรมบางชนิดอยู่แล้วนะครับหรือมีประวัติของโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองนะครับในครอบครัวเช่นมีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่หรือใครในครอบครัวนะครับเป็นอันนี้อยู่ครับแล้วเลยทำให้เกิดภาวะของโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองในตัวนะครับคนไข้ตามมาครับบางคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการรักษาเห็นไหมครับการที่เราไม่ได้รักษาความดันนานๆนะครับทำให้เส้นเลือดเนี่ยได้รับความดันที่สูงก็เลยบางลงบางลงเลยเกิดการโป่งพองครับของเส้นเลือดสมองนะครับมีโอกาสเกิดภาวะเส้นเลือดสมองโป่งพองได้แล้วก็มีการแตกได้ครับการสูบบุหรี่ก็เช่นเดียวกันครับยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการตีบได้และเกิดการแตกได้นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยครับอายุที่มากขึ้นนะครับเช่น เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยครับโอกาสที่จะเกิดเส้นเลือดสมองโป่งพองก็เกิดได้มากขึ้นนั่นเอง การป้องกันล่ะครับการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับก่อนที่เราจะเป็นโรคนี้ก็คือควบคุมความดันโลหิตสูงครับและปริมาณไขมันในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปกตินะครับถ้าทำอย่างนี้ครับเราก็จะลดปัจจัยเสี่ยงไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับไม่ทานอาหารประเภทของมันและของหวานมากจนเกินไปครับโดยเฉพาะของหวานพวกแป้งนะครับเหมือนที่เรารู้ครับเขาจะทำให้เกิดการอักเสบนะครับของเส้นเลือดทำให้เกิดทั้งภาวะตีบภาวะโป่งพองและภาวะการแตกได้ง่ายขึ้นครับ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำครับอาทิตย์หนึ่งสัก สองถึงสาม วันได้ก็ดีนะครับครั้งหนึ่งให้ได้สักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับก็เป็นการบริหารทั้งหัวใจด้วยบริหารทั้งเส้นเลือดสมองด้วยครับงดดื่มแอลกอฮอล์และงดการสูบบุหรี่ครับเพราะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะการตีบการแตกการตันเกิดขึ้นครับตรวจสุขภาพนะครับโดยเฉพาะตรวจโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดในสมองปัจจุบันนี้มีการตรวจโดยเฉพาะในโรงพยาบาลใหญ่ๆหลายโรงพยาบาลเลยนะครับถ้าใครคิดว่าตัวเองมีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเราอาจจะตรวจก่อนเพื่อดูว่าเราเป็นเส้นเลือดสมองโป่งพองหรือไม่หรือเส้นเลือดสมองตีบตันหรือไม่ครับสามารถป้องกันได้และรู้ก่อนที่จะมีอาการเกิดขึ้นนั่นเองครับ ประเภทของเส้นเลือดสมองโป่งพองเนี่ยครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบยังไม่แตกครับก็คือมันพองเหมือนที่บอกครับแต่เขายังไม่แตกพวกนี้ครับอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ค่อยมีอาการให้เห็นนะครับยกเว้นว่าเส้นเลือดที่มันโป่งพองเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับและเกิดการกดทับเส้นประสาทข้างเคียงบางคนก็เลยมีอาการปวดร้าวนะครับบริเวณใบหน้านะครับหนังตาตกหรือมองเห็นภาพซ้อนซึ่งบางคนก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะของไมเกรนนะครับปวดหัวบ่อยๆปวดหัวข้างเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าไปตรวจโดยละเอียดแล้วเพราะว่าเป็นเส้นเลือดสมองโป่งพองข้างนั้นครับไปกดทับเส้นประสาทก็ได้นะครับแล้วหลอดเลือดสมองโป่งพองที่มีขนาดใหญ่ขนาดใหญ่นะครับอาจจะทำให้เลือดไหลวนนะครับอยู่ภายในตัวของเส้นเลือดที่มันโป่งพองตรงนี้ครับเกิดริ่มเลือดขึ้นนะครับแล้วในที่สุดครับมันก็หลุดออกไปเหมือนกับเอ่อริ่มเลือดที่อยู่ในหัวใจอย่างเงี้ยครับไปอุดบริเวณหลอดเลือดส่วนปลายของสมองครับทำให้เกิดอาการสมองขาดเลือดนะครับก็เกิดภาวะเอ่อเขาเรียกว่าเส้นเลือดสมองตีบนะครับทำให้สมองขาดเลือดก่อนก็ได้นะครับประเภทที่สองเนี่ยครับเกิดจากเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบแตกแล้วครับอาการอันนี้ครับค่อนข้างรุนแรงนะครับมักจะเกิดอาการเกิดเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองครับและความดันในกะโหลกก็สูงขึ้นนะครับเพราะว่าพื้นที่ใต้เยื่อหุ้มสมองเราเนี่ยมีน้อยมากๆฉะนั้นแค่เกิดแผ่นแผ่นฟิล์มบางๆเนี่ยครับมันก็เกิดแรงดันมหาศาลเลยในกะโหลกศีรษะครับแล้วก็ทำให้ไปกดทับตัวก้านสมองเหมือนที่บอกครับทำให้หัวใจหยุดเต้นและหยุดการหายใจได้อย่างเฉียบพลันเลยทีเดียวนะครับผู้ป่วยมักจะมีอาการแบบอยู่เฉยๆแล้วก็อยู่ดีอาการปวดศีรษะขึ้นมาอย่างรุนแรงครับและเฉียบพลันด้วยนะครับโดยเฉพาะอาจจะมีอาการเตือนนะครับว่าปวดบริเวณต้นคอนะครับก้มคอไม่ได้อยู่ดีๆคอคอแข็งขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับถ้าใครนะครับมีญาตินะครับถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยเริ่มเป็นอาการเตือนแล้วมีโอกาสที่เส้นเลือดโป่งพองในสมองเนี่ยมันจะแตกออกนะครับต้องรีบไปพบคุณหมอเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับซึ่งจะเป็นอาการส่วนใหญ่ของคนที่มีเกี่ยวอาการเกี่ยวกับสมองทั้งหมดการอาเจียนของคนที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับสมองนะครับจะไม่เหมือนอาเจียนของการ แพ้อาหารหรือกินอาหารครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองหรือเนื้อสมองผิดปกติเนี่ยจะมีการอาเจียนที่ว่าอาเจียนพุ่งออกมาอย่างรุนแรงเลยนะครับคลื่นไส้มากแล้วก็อาเจียนพุ่งออกมานะครับจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับบางรายนะครับถ้ารุนแรงมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการชักหมดสตินะครับไม่รู้สึกตัวนะครับหรือเสียชีวิตได้เลยนะครับจึงจำเป็นต้องให้การรักษานะครับอย่างโดยเร็วนะครับของคนที่มีปัญหาของเส้นเลือดสมองเกิดขึ้นนั่นเอง สัญญาณเตือนล่ะครับ <coughs> ของเส้นเลือดในสมองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือถ้าเริ่มมีอาการเดินเซนะครับทรงตัวลำบากเนี่ยต้องรีบไปตรวจเช็คครับเพราะว่ามันเป็นอาการเตือนอย่างหนึ่งของเส้นเลือดสมองว่าไม่ปกตินะครับอันที่สองครับมีภาวะปวดศีรษะเวียนศีรษะนะครับแบบอยู่ดีๆก็มีอาการขึ้นมาครับถ้ามีอย่างนี้ก็เป็นอาการเตือนอีกแบบหนึ่งสามครับมีอาการพูดไม่ชัดนะครับปากเบี้ยวมุมปากตกน้ำลายไหลอันนี้เริ่มชัดขึ้นถูกไหมครับเป็นอาการเตือนของเส้นเลือดสมองหรือว่าเส้นประสาทของสมองเนี่ยมีการกดทับมีการเบียดครับทำให้มีอาการปากเบี้ยวมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับบางคนมาด้วยอาการชานะครับหรืออ่อนแรงที่ใบหน้านะครับหรือบริเวณแขนขาก็ได้นะครับบางรายเนี่ยอาจจะเป็นครึ่งซีกของร่างกายเลยทีเดียวนะครับบางคนมาด้วยอาการสายตาครับตามัวมองเห็นภาพซ้อนหรือเห็นแค่ครึ่งซีกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ฉะนั้น <coughs> สิ่งสำคัญนะครับของการเป็นเส้นเลือดสมองก็คือว่าให้จำนะครับสัญลักษณ์นะครับหรือว่าอักษรภาษาอังกฤษสี่ตัวนี้ครับก็คือ F A S T fast นะครับที่แปลว่าความเร็วนะครับ F A S T fast เนี่ยคืออะไรบ้างครับ F ย่อมาจาก face ครับเหมือนที่บอกครับถ้าเรามีญาติที่เป็นเส้นเลือดสมองอยู่แล้วหรือแนวโน้มจะเป็นเนี่ยครับให้สังเกตครับถ้ารู้สึกใบหน้าอ่อนแรงนะครับใบหน้ามีลักษณะบิดเบี้ยวมีน้ำลายไหลออกบริเวณมุมปากเนี่ยแสดงว่าเป็นอาการที่ไม่ดีแล้วครับของคนที่มีปัญหาเส้นเลือดสมองนะครับเกิดขึ้นนะครับ A ครับก็คือ arm แขนนั่นเองนะครับแขนขามีอาการอ่อนแรงครับโดยปกติแล้วจะปรากฏออกมาซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายครับถ้าอย่างนี้ก็ยิ่งชัดขึ้นถูกไหมครับ F A แล้วนะครับ S นะครับเรียกว่า speech นะครับหรือ speak คือการพูดนะครับบางคนเนี่ยจะเริ่มพูดลำบากครับทั้งที่พูด เคยพูดได้ปกติดีนะครับอยู่ดีก็พูดไม่ชัดพูดไม่ออกนะครับหรือเปล่งออกมาเป็นคำพูดนะครับเป็นประโยคเนี่ยลำบากมากๆเลยนะครับแล้วก็ T นะครับ T ก็คือ time ครับถ้ากรณีเป็นเส้นเลือดสมองไม่ว่าจะตีบหรือจะแตกเนี่ยครับถ้าเรารู้ว่าเป็นเนี่ยถ้าเรารู้เวลาที่แน่ชัดนะครับรู้เวลาที่เกิดขึ้นแล้วเรารีบไปพบคุณหมออย่างรวดเร็วเนี่ยบางโรคเช่นเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยการรักษาเนี่ยครับมีโอกาสหายขาดได้ยิ่งพบเร็วครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมียาสลายลิ่มเลือดครับในเวลาไม่เกินสี่ชั่วโมงเนี่ยบางคนกลับมาหายเป็นปกติได้เลยทีเดียวฉะนั้นหลักสำคัญนะครับของการดูแลคนที่เป็นเส้นเลือดสมองคือ ฟาส นะครับ F A S T นะครับต้องจำให้ชื่นใจนะครับในการประเมินผู้ป่วยที่เป็นเส้นเลือดสมองนั่นเองนะครับ ส่วนโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเราจะรักษาอย่างไรครับกรณีที่เป็นภาวะหลอดเลือดสมองตีบตันเนี่ยครับเขาก็จะรักษาได้ด้วยการให้ยานะครับละลายลิ่มเลือดเป็นหลักเลยเหมือนที่บอกครับประมาณดีที่สุดเลยไม่เกินสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ถ้าไปเร็วมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับคนไข้มากขึ้นเท่านั้นครับนอกจากจะได้สามารถได้รับยาต้านเกล็ดเลือดนะครับอาจจำเป็นเนี่ยบางทีคุณหมออาจจะใช้วิธีการรักษานะครับอาจจะใช้บอลลูนนะครับเข้าไปช่วยก็ได้แต่ในรายที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรุนแรงจำเป็นต้องจบด้วยกระบวนการรักษานะครับเอาก้อนเลือดนั้นออกมาช่วยเราครับ ตอนนี้ถ้าโรคหลอดเลือดแดงเอ่อของหัวใจตีบตันล่ะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากการอักเสบนะครับการเสื่อมของหลอดเลือดซึ่งใช้เวลานับ สิบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าการที่เราเป็นโรคหัวใจแสดงอาการวันนี้ไม่ใช่เพิ่งเป็นวันนี้ครับมันเป็นต่อเนื่องมาค่อนข้างนานทีเดียวแต่เราไม่รู้นะครับหรือเราไม่เคยตรวจเช็คเราเลยไม่ทราบว่ามีอาการเหล่านั้นครับสาเหตุอาจจะเกิดจากอายุที่มากขึ้นนะครับกรรมพันธุ์ก็ได้นะครับความดันโลหิตสูงอีกแล้วครับบางคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะครับบางคนมีไขมันในเลือดผิดปกติการสูบบุหรี่นะครับความอ้วนนะครับการไม่ออกกำลังกายนะครับถ้าหลอดเลือดในหัวใจเนี่ยเริ่มตีบแคบเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ครับจะเริ่มมีอาการเหนื่อยนะครับเมื่อออกแรงมากขึ้นพอพักก็หายเห็นไหมครับจะรู้ว่าเราเป็นโรคหัวใจที่เราไม่เคยตรวจเนี่ยมักจะมีการตีบเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับงั้นกระบวนการรักษาก็เลยค่อนข้างยากมากขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าตีบเกินกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะครับอาจจะมีอาการแม้เราอยู่เฉยๆไม่ได้ออกกำลังอาการอะไรเลยนะครับก็จะมีอาการเหนื่อยได้นะครับนอกจากนี้ครับบางสถานการณ์นะครับอาจมีการปริแตกของตัวตะกรันนะครับที่อยู่ในหลอดเลือดแดงนะครับเกล็ดเลือดและปัจจัยการแข็งตัวของเลือดเนี่ยก็จะเข้ามาอุด กั้นนะครับบริเวณในหลอดเลือดเนี่ยทำให้เลือดหัวใจเส้นเลือดหัวใจเราเนี่ยมีการตีบตันเฉียบพลันเกิดขึ้นได้อย่างทันทีครับฉะนั้นอาการนี้ก็ถือว่าเป็นอาการรุนแรงนะครับเฉียบพลันนะครับและทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับอาจจะเกิดอาการอะไรขึ้นนะครับบางคนเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมานะครับหรือเป็นมากขึ้นก็มีอาการหอบเหนื่อยนะครับหายใจไม่สะดวกนะครับอาการเหล่านี้ครับเป็นอาการที่แสดงถึงว่าเริ่มเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วนั่นเองนะครับบางคนครับเป็นเยอะหัวใจหยุดเต้นนะครับกระทันหันเลยนะครับที่ทางการแพทย์เรียกว่า cardiac arrest นะครับหัวใจหยุดทันทีนะครับถ้าอยู่ใกล้คนที่มีความรู้มีความสามารถเนี่ยเขาก็สามารถปั๊มหัวใจปัจจุบันนี้ครับมีเครื่อง เอ อี ดี นะครับเครื่องช็อตหัวใจอยู่ตามสถานที่สำคัญสำคัญเช่นสนามบินห้างสรรพสินค้าเงี้ยครับถ้าคนที่มีความรู้มีเครื่องช็อตหัวใจเนี่ยมาช่วยช็อตก็จะทำให้ช่วยชีวิตคนที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ กลุ่มอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกลุ่มอาการที่อันตรายนะครับเราจะเรียกภาวะนี้ว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับหรือว่า acute coronary syndrome ก็ได้นะครับเพราะว่าเกิดจากภาวะเส้นเลือดหัวใจนะครับที่เล็กๆเนี่ยมีการอุดตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยตายนะครับแล้วก็เกิดภาวะหัวใจวายตามขึ้นมานั่นเอง เป็นภาวะที่เร่งด่วนนะครับต้องรีบให้การรักษานะครับคนทั่วไปอาจจะเรียกภาวะนี้ง่ายๆ heart attack หรือที่เรารู้จักกันมากก็คือภาวะโรคหัวใจวายเฉียบพลันนั่นเองนะครับ อาการของเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับเกิดอะไรได้บ้างนะครับเหมือนที่บอกครับอาจจะมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกตรงกลางนะครับร้าวไปไหล่ซ้ายแขนซ้ายนะครับบางรายเนี่ยมีปวดร้าวขึ้นไปตามคอก็ได้นะครับอาการจะเป็นมากขึ้นเวลาออกแรงนั่งพักก็จะดีขึ้นครับถ้าใครที่มีอาการแบบนี้ครับควรไปตรวจเช็คนะครับตัวคลื่นหัวใจดูนะครับหรือบางคนที่รุนแรงเนี่ยคุณหมอเขาจะทำการสวนนะครับเส้นเลือดหัวใจดูว่าเรามีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่นะครับในบางรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตันเนี่ยจะทำให้มีการขาดเลือดอย่างรุนแรงครับของกล้ามเนื้อหัวใจเราจนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุดครับภาวะนี้ก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นและอันตรายมากขึ้นนั่นเองนะครับผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกรุนแรงมากขึ้นครับกระสับกระส่ายเหงื่อแตกเลยนะครับพวกนี้เหงื่อจะออกตัวเย็นมากเลยนะครับต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลครับถ้าเราส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะครับก็อาจจะเสียชีวิตจากอาการที่เรากล่าวมาข้างต้นครับอาการเบื้องต้นครับสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้นะครับเจ็บหน้าอกแล้วเหนื่อยนะครับแล้วยังพอรู้สึกตัวเนี่ยเขาแนะนำให้เราเนี่ยมีการกระแอมครับ <coughs> เป็นระยะระยะนะครับหรือไอก็ได้ครับเป็นระยะระยะเพราะการกระแอมหรือไอเนี่ยครับจะเป็นการเพิ่มความดันในช่องอกครับและทำให้หัวใจเราเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงเป็นระยะระยะครับเรายังใช้เวลาในช่วงนี้ครับในการ ให้ญาติพาไปส่งโรงพยาบาลหรือขับรถไปโรงพยาบาลได้ยังทำให้รักษากล้ามเนื้อของหัวใจไม่ให้มีการบาดเจ็บรุนแรงมากขึ้นทำให้ช่วยชีวิตหลายๆคนขึ้นมาได้ครับตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราสามารถนำเอาไปบอกสอนนะครับคนป่วยที่เป็นโรคหัวใจหรือญาติเราก็ได้ครับ ใครบ้างครับที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบครับปัจจุบันเนี่ยพบว่าคนที่อายุน้อยนะครับเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนนะครับต้องคนที่อายุเยอะหรือคนชราครับถึงเป็นปัจจุบันครับคนอายุน้อยเป็นมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะมีความเครียดสูงขึ้นก็ได้ครับการแข่งขันกันมากการเร่งรีบพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับส่งผลเรื่องให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงได้เร็วขึ้นก็เป็นได้ครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่จะเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ยฉับพลันนะครับในอายุต่ำกว่าสามสิบปีหรือสามสิบปีกว่าๆนะครับก็จะพบอาการเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับบางคนนะครับมีอาการ heart attack หรืออาการโรคหัวใจกำเริบนะครับเสียชีวิตระหว่างขับรถในขณะที่อายุประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปีนะครับซึ่งเกิดขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นภาวะหัวใจเฉียบพลันหรือเส้นเลือดสมองเนี่ยครับตีบหรือแตกเฉียบพลันเนี่ยเป็นภัยเงียบครับที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยอย่าละเลยครับเป็นโรคที่อันตรายมากป้องกันได้ดูแลรักษาได้นะครับโดยที่ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็คือนะครับ ปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้ก็คืออายุที่มากขึ้นคือแก่ขึ้นนั่นเองเพศชายครับจะเป็นมากขึ้นนะครับโดยจะมีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน ห้าสิบห้า ปีหรือมารดานะครับมีเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ หกสิบห้า ปีนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเกิดโรคหัวใจตัวนี้ได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนปัจจัยที่แก้ไขเอ่อได้ก็คือนะครับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเห็นไหมครับถ้าควบคุมความดันดีโอกาสจะเป็นโรคหัวใจก็จะน้อยลงครับคนที่เป็นเบาหวานควบคุมน้ำตาลให้ดีคนที่เป็นไขมันสูงครับลดไขมันลงสูบบุหรี่นะครับคนที่อ้วนลงพุงครับโดยวัดเส้นรอบเอวครับถ้าผู้ชายเนี่ยมากกว่าสามสิบหกนิ้วนะครับผู้หญิงวัดได้มากกว่าสามสิบสองนิ้วพวกนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเส้นเลือดหัวใจเอ่อหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องลดพุงนะครับอย่าอ้วนได้แต่อย่ามีพุงนั่นเองนะครับคนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับคนที่มีบุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลาพวกนี้มีเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเลือดเส้นเลือดหัวใจตีบได้นั่นเองนะครับ การป้องกันล่ะครับ หนึ่งเหมือนที่บอกครับต้องรักษาภาวะความดันโลหิตสูงเลยนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้เขาสูงนานๆแบบนั้นครับงดสูบบุหรี่นะครับหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็มหรือว่ามีไขมันสูงๆครับที่อาจจะทำให้ความดันสูงและมีเส้นเลือดหัวใจตีบตันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเน้นรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นครับเพราะในผักผลไม้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยเราจัดการครับดูแลเส้นเลือดของเราให้กลับมาแข็งแรงได้นั่นเองนะครับ อาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเส้นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับเป็นอะไรบ้างนะครับพบว่าอาหารพวกนี้คืออาหารอ่อนๆครับย่อยง่ายรสชาติไม่จัดจนเกินไปนะครับแล้วก็ควรเลือก คาร์โบไฮเดรตที่มีกากใยสูงนะครับมีส่วนประกอบของน้ำตาลเป็นโมเลกุลเดี่ยวต่ำหรือที่เราเรียกว่า low glycemic index นะครับมีน้ำตาลต่ำนั่นเองนะครับก็ยังสามารถที่จะช่วยได้นะครับเลือกบริโภคอาหารที่มีไขมันต่ำด้วยโดยไขมันที่รับประทานเนี่ยควรจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะทำไม่เพิ่มปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เส้นเลือดหัวใจเราอุดตันนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับควรเพิ่มการบริโภคอาหารที่มีผักผลไม้อาหารกลุ่มธัญพืชนะครับหรือกากใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ก็จะยิ่งดีมากครับซึ่งจะเป็นทั้งแหล่งวิตามินด้วยสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับรวมถึงสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดครับป้องกันภาวะท้องผูกและลดการเกิดมะเร็งลำไส้ในตัวด้วยนั่นเองนะครับอีกทั้งนะครับไม่ควรรับประทานผลไม้และอาหารที่มีรสจัดครับเพราะว่าจะเป็นการซ้ำเติมต่อโรคหัวใจได้นั่นเองนะครับการควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะครับในโรคเส้นเลือดหัวใจก็คือหยุดสูบบุหรี่เด็ดขาดเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องโรคหัวใจอย่างเดียวครับยังช่วยรักษาโรคอื่นๆให้เราด้วยนะครับควบคุมความดันโลหิตนะครับให้น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ร้อยสามสิบ ตัวบนนะครับ แปดสิบห้า ตัวล่างนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวาน แต่สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานครับ ความดันควรจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบ นะครับ ก็จะยิ่งดีมากเลยทีเดียวนะครับ ควบคุมความหวานนะครับ หรือน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ วัดเมื่ออดอาหารประมาณ หก ชั่วโมงไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้ค่าน้ำตาลเฉลี่ยนะครับ หรือน้ำตาลสะสมในกระแสเลือดเนี่ยต่ำกว่า เจ็ด ครับ ถ้าเราควบคุมปัจจัยเสี่ยงแบบนี้ได้ โอกาสจะเกิดเส้นเลือดสมองตีบตัน เส้นเลือดหัวใจตีบตัน ก็จะน้อยลงมากๆเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับ ต้องควบคุมคอเลสเตอรอลนะครับ ให้น้อยกว่า สองร้อย นะครับ ไตรกลีเซอไรด์ครับ ให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมครับ แอล ดี แอล นะครับ ที่เรียกว่าไขมันเลวนะครับ น้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เพิ่มไขมันดีครับ เอช ดี แอล เนี่ยมากกว่า สี่สิบ มิลลิกรัม อาจจะกินอาหารเสริม หรืออาจจะออกกำลังกายช่วยก็ได้นะครับ และในผู้หญิงเนี่ยควรจะมี เอช ดี แอล เนี่ยมากกว่า สี่สิบห้า มิลลิกรัมครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้โอกาสจะเป็นเส้นเลือดอุดตันก็จะน้อยลงครับ ควบคุมน้ำหนักครับ โดยเอาดัชนีมวลกายนะครับ ให้ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นะครับ หรือเส้นรอบเอวครับ หรือพุงเราเนี่ยในผู้ชายเนี่ยน้อยกว่า สามสิบหก นิ้ว ผู้หญิงให้น้อยกว่า สามสิบสอง นิ้วนะครับ ออกกำลังกายครับ ให้มากกว่า สามสิบ นาทีนะครับ ถ้ามากกว่า ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้นะครับ อย่างน้อยให้ได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม วันขึ้นไปครับ แล้วก็รู้จักการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่านอนดึก และไม่เคร่งเครียดตลอดเวลาครับ นี่คือปัจจัยที่จะช่วยทำให้เราป้องกันการเป็นเส้นเลือดอุดตันได้นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับ ก็มีหลายตัวนะครับ ไฟเบอรี่ดีท็อกครับ ทานหนึ่งซองก่อนนอนติดต่อกันสัก เจ็ด วันครับ แล้วปรับเป็นครึ่งซองก่อนอาหาร สิบห้า นาทีวันละ สองถึงสาม ครั้ง หรือครึ่งซองหลังอาหารทันทีก็ได้ครับ โดยตัวไฟเบอรี่ดีท็อกจะช่วยในการล้างลำพิษ ล้างพิษในลำไส้นะครับ ช่วยลดไขมัน ช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดให้เราครับ ทานบูมวิตามินซีครับ ทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดหลังอาหารทันทีวันละ สองถึงสี่ เม็ด เพื่อเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ เป็นตัวบำรุงนะครับ ดูแลเส้นเลือดโดยตรงให้เรานะครับ ทานตัวของบูมคอลลาเจนพลัสครับ วันทานตอนเช้านะครับ ขณะท้องว่างหรือก่อนนอนนะครับ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ซอง สูงสุดวันละ สองถึง เอ่อ สี่ถึงหก ซองเลยก็ได้นะครับ ยกเว้นในรายที่มีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารเนี่ย อาจจะเปลี่ยนมาทานหลังอาหารทันทีก็ได้ครับ เมื่ออาการดีขึ้นก็ค่อยเปลี่ยนวิธีการทานไปทานตอนท้องว่างนั่นเองนะครับ ตัวกาแฟรูมคอฟฟี่ครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับ โดยรับประทานนะครับ หนึ่งซองนะครับ เอ่อตอนหลังอาหารทันที หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทานตอนท้องว่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบครับ วันหนึ่งเนี่ยอาจจะทานหนึ่งซอง สองซอง สามซองก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะครับ ดูแลเส้นเลือดให้เราครับ บูมกูต้าช็อตนะครับเป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระเป็นตัวดูแลหัวใจนะครับเส้นเลือดสมองนะครับให้กับเราด้วยนะครับขนาดรับประทานครับ หนึ่งถึงสาม ซองนะครับตอนท้องว่างนะครับแล้วก็ตัวบูมดีแนกนะครับทานตอนท้องว่างครั้งละหนึ่งเม็ดผสมน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจะเป็นตัวที่ย้อนวัยครับทำให้เส้นเลือดที่มีการแข็งตัวเนี่ยมีการอ่อนนุ่มขึ้นนะครับกลับมาแข็งแรงกลับมายืดหยุ่นได้ดีขึ้นก็จะช่วยป้องกันทั้งเส้นเลือดสมองและเส้นเลือดหัวใจให้เรานั่นเองนะครับ